วันนี้ก็มาอีกหนึ่ง EP แล้วนะครับ ที่เราจะมาสอนเสี่ยหนุ่มที่มวยไทยกัน ก็เราเรียนหมัดเท้าเข่าศอกไปแล้ว
ถีบแล้ว
ถีบแล้วคลิปนี้เราจะมาสอนลูกเตะ โอเคไหมครับ วันนี้เราจะมาสอนลูกเตะเตะขวาเตะซ้าย หรือว่าเอาพื้นฐานง่ายๆก่อน คนส่วนมากถนัดขวาใช่ไหมครับ เราก็จะสอนลูกเตะขวาเลย
ครับ
ถ้าเตะซ้ายเรา balance เรายังไม่ได้
ผมก็ไม่ถนัดผมก็ไม่ถนัด
ก็ขั้นต้นคือเราหัดเตะขวาให้เป็นก่อน แล้วค่อยไปหัดเตะซ้ายโอเคไหมครับเสี่ยหนุ่มครับ
ครับผม ครับครับ
ก็ดูลักษณะหนุ่มดูพี่ ลักษณะก็เหมือนเดิมครับการ์ดมวยจดมวยของเรานี่แหละปกติ ยืนปกตินะครับ แล้วก็ ขย่งเท้าหลังนิดนิดนึงนะครับนิดนิดหน่อยนิดหน่อยเนี่ยก็ประมาณนี้จังหวะการเตะเราไม่ต้องก้าวไปเต็มก้าวอย่างนี้นะครับ เราก้าวไปแค่ครึ่งก้าวพอเราจะได้ทรงตัวได้ดูลักษณะการก้าวขานะครับก้าวไปแค่นี้ครับเตะ ปั๊บ แล้วก็กลับมาหยุดมวยอย่างนี้แล้วก้าวไปครึ่งก้าวนิดเดียวพอครึ่งก้าวปั๊บ ปั๊บ กลับมาลักษณะการเหวี่ยงแขนนะครับ เราทิ้งแขนตรงนี้ไปเพื่อให้ ไอ้ร่างกายของเรา balance แล้วก็แขนซ้ายเรายกทัดไว้นะครับ
เป็นการส่งด้วยใช่ไหมส่ง
เป็นการส่งแล้วดูครับดูครับยกสะโพกขึ้นแล้วก็บิดไปได้เลยครับ ปั๊บ ลงมา ก้าวไปนี่ครับ ปั๊บลงมาแล้วก็กลับมาที่เดิมนี่อย่างนี้นะครับ ลองดูครับจากเสี่ยหนุ่มนะครับ
ผมเป็นเตะอาจารย์ได้ไหมเตะแล้วอาจารย์จับได้ไหม
ได้ ครับลักษณะการยืนเสี่ยหนุ่ม ช้าๆมาฮึบปึ๊บค้างไว้ค้างไว้ดีมือบล็อกไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิว ยังไม่ได้บอก
ช้า นี่นะครับลักษณะการที่เราจะออกกำลังกายอันดับแรกเลยนะครับ เราต้อง warm up ร่างกายก่อนเพื่อให้กล้ามเนื้อเรามีการยืดหยุ่นตัวนะครับเนี่ยถ้าเรามาทำปุ๊บแบบนี้เลยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ดูมาอีกที ดูมาอีกทีปั๊บแขนยกขึ้นครับขยิงบิดทีหน่อย นี่นะครับดูขยิงขาขึ้นแล้วกลับไปที่เดิมครับฮึบ อีกครับฮึบ มองด้วยมองคู่ต่อสู้มองคู่ต่อสู้ ฮึบ ฮึบตีขาได้ก่อนฮึบ ปั๊บ เบี่ยงแขนลงไปเบี่ยงแขนลงไปมองคู่ต่อสู้นี่นะครับ ลักษณะดูขาอย่างนิดนึงประมาณนี้นะครับบิดสะโพกลงมานิดนึงดูครับดูฮึบ ปึ๊บ มอง เอาฮึบมาฮึบ ปึ้ง โอเคลองทำดูนะครับดูนะครับ ฮึบ ไอ้ยืนดีๆอย่าวางข้างหน้านะครับทรงตัวให้ได้ครับอย่าวางไม่ใช่วางฮึบแบบนี้ทรงตัวให้ได้ ปึ๊บก็กลับมาที่เดิม ปึ๊บกลับมาที่เดิม ไปครับ กลับที่เดิมนั่นแหละครับ ฮึบ
ห้ามเม้มปากห้ามเม้มปาก
ฮึบ ฮึบ ให้พูดอีกทีครับ ปึ๊บ เป็นไงครับเสี่ยหนุ่มเริ่มได้หรือยังครับ
ได้แล้วครับได้
นี่ก็เป็นพื้นฐานการเตะนะครับใครที่ดูคลิปเรามาตลอดก็จะรู้ว่าเทคนิคการยืนมวยขั้นแรกการจัดระดับขาเป็นยังไงในเมื่อเราจัดระดับขาได้แล้วนะครับเราก็สามารถออกอาวุธต่อได้ไม่ว่าจะเป็นการเตะการเข่าการศอกอันดับแรกที่ต้องฝึกเลยนะครับพื้นฐานการเรียนมวยก็คือการจัดขานะครับในการยืนเพื่อจะก้าวต่อไปได้ออกต่อไปได้ออกต่อไปได้อย่างนี้นะครับเนี่ยกลับมาได้ ไปข้างหน้าได้ถอยหลังได้ นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราสามารถดูที่บ้านเวลาเลิกงานมาแล้วก็หรือว่าวันไหนเราว่างๆเราก็ไปลองหัดทำตามดู
และอีกหนึ่งอันเลยคือตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยพี่ลองทำเองอะไรเองน้ำหนักผมลดเว้ย
ก็
แค่ทำแค่นี้นะยังไม่ได้เตะเป้าเลยน้ำหนักลด ก็กี่คลิปเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆมันเหงื่อมันออกไงจริงๆจริงๆน้ำหนักลด
คุณคิดมากหรือเปล่า นี่ อันนี้ก็ฝึกง่ายๆง่ายๆที่บ้านเลยนะครับพื้นที่แคบๆเราก็สามารถฝึกได้และคลิปต่อไป เดี๋ยวผมจะเอานักมวยที่เป็นระดับดีกรีแชมป์โลกของเราหรือว่า
อยากลองกับปิตันได้ไหม
ก็ได้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะเอากัปตันมาสอนที่ว่าลูกกัปตันที่ตอนนี้คือหนักหน่วงคือลูกเตะขาเป็นมวยที่เตะขาเจ็บมากกัปตัน
แล้ว แต่ถ้า ไอจะซ้อมกับกัปตันเนี่ยผมขอฝึกลองออกศอกได้ไหม
นี่อย่าไปพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น
ฮะได้ไหม
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็ไปฝึกปฏิบัติได้ที่บ้านหรือใครไม่เข้าใจใครไม่อะไรก็สามารถ inbox มาถามผมได้ inbox มาถามเสี่ยหนุ่มได้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ของเราด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้ครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ